สวัสดีจ้าวันนี้ปิ่นโตจะมาพาทำปลาหมึกสุมหัวนะคะ เราก็จะทำง่ายๆเลยใช้เตาอบเลยนะคะปลาหมึกเสียบไม้นะคะแล้วก็เอามาย่าง เตาอบเลยเราใช้เวลาแค่5 นาทีนะเดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไป เริ่มทำไปพร้อมๆปิ่นโตเลยนะ ทีนี้เราจะ มาทำน้ำจิ้มเนาะที่จะเอาไว้ราดกับปลาหมึกใช่ไหมคะ ก็มีพริกกระเทียมเนาะใส่เกลือด้วยนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ นี่ตำกระเทียมลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มปรุงรสนะคะเราจะ ใส่ไอ้ตัวใบผักชีฝรั่งเนาะ ตามไปด้วยน้ำเชื่อมนะคะ3 ช้อน4 ช้อนนะ5 ช้อน ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณ3 ช้อนเนาะมะนาว1 ลูกนะ อันนี้ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะมันจะได้นัวๆรสดีนะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้คือน้ำตาลปี๊บเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราที่จะราดกับปลาหมึก สุมหัว นี่มาราดเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะพอเราราดนี่น่ากินไหมคะเพื่อนๆอย่าลืมติดตามช่องปิ่นโตด้วยนะ